เราจะรู้เมื่อไหร่คะว่าเราเข้าสู่ภาวะมีบุตรยากแล้ว
ภายใน 1 ปีไม่ท้องแต่ต้องทำการบ้านสม่ำเสมอนะ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ 1 ปีไม่ท้องเข้าข่ายมีบุตรยาก
แล้วส่วนใหญ่ปัญหามีบุตรยากมาจากผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันคะ
มาทั้งคู่นะ แต่ว่ามาจากผู้หญิงเยอะกว่าค่ะ ผู้หญิงนี่คือ 60% ผู้ชายประมาณ 30-40% ผู้หญิง 60% เพราะผู้หญิงมีระบบการสืบพันธุ์ที่ซับซ้อนกว่า มีมดลูก มีรังไข่ มีฮอร์โมนที่มาเกี่ยวข้องหลายตัวมาก ส่วนผู้ชายก็มีอยู่เรื่องเดียว เรื่องสเปิร์ม
แล้วถ้าหนูปกติทุกอย่างแล้วอะค่ะ แต่ว่าผู้ชายมีความผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนคือผิดปกติคะ
ตรวจสเปิร์มนะเขาเรียกว่า semen analysis องค์การอนามัยโลกนะคะ WHO นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์นะคะในเรื่องของการตรวจสเปิร์มนิดหน่อยนะคะเมื่อปี 2021 นะคะบอกไว้ 5 ข้อ ข้อที่ 1 ในเรื่องของ volume หรือว่าปริมาตร จะต้องมีการหลั่งน้ำเชื้อไม่ต่ำกว่า 1.4 cc ต่อการหลั่ง 1 ครั้ง 2 นะคะในเรื่องของ concentration หรือว่าจำนวนตัวสเปิร์มนะคะจะต้องเจอจำนวนตัวสเปิร์มไม่ต่ำกว่า 15 ล้านตัวต่อน้ำเชื้อ 1 cc ข้อที่ 3 ในเรื่องของ motility ในเรื่องของการวิ่งว่ายสเปิร์มนะคะจะต้องเจอจำนวนตัวสเปิร์มที่วิ่งว่ายเนี่ยนะคะเกิน 42% ตัวนี้ต่างจาก WHO ในอดีตนะคะที่บอกว่าต้องเกิน 40% ปัจจุบันจะต้องวิ่งเกิน 42% ข้อที่ 4 นะคะอัตราการมีชีวิตรอดของสเปิร์มหรือว่า viability นะคะตัวนี้จะต้องมีชีวิตรอดเกิน 54% ข้อที่ 5 ค่ะ morphology หรือว่ารูปร่างของสเปิร์มนะคะต้องปกติเกิน 4% แม่ๆนะคะชอบเอาผลตรวจนะคะมาให้ครูก้อยช่วยดูทั้งในเรื่องของผลตรวจผู้หญิงผลตรวจผู้ชายผลตรวจสเปิร์มที่ดูมาประมาณ 7 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ตกเกณฑ์ในเรื่องของ motility ก็คือในเรื่องของการวิ่ง แล้วก็ตกเกณฑ์ในเรื่องของ morphology ก็คือรูปร่างของสเปิร์มที่ผิดปกติ
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงอะคะครูก้อยแก้ไขได้ไหมคะ
โอเค อยากจะแก้ไขในเรื่องของ morphology motility เนาะ morphology ก็คือรูปร่างของสเปิร์มที่ผิดปกติ ตัวนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันแก้ไขยาก เพราะว่ารูปร่างอ่ะมันมาจากโรงงานที่มันปั๊มมา คือมันปั๊มมาหัวกลม มันก็ส่วนใหญ่มันก็จะปั๊มมาหัวกลมเนาะ ในเรื่องของรูปร่างนะคะ ต่อให้เราทานอาหารเสริมหรือว่าวิตามินบำรุงในส่วนใหญ่มันก็จะไปแก้ที่รูปร่างไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรที่มันผลิตออกมาผิดปกติแล้ว จะไปแก้ให้มันเป็นปกติไม่ได้ แต่ว่าเรารอรอบได้นะคะ คือบำรุง 3 เดือนแล้วรอรอบการผลิตใหม่นะคะ รวมถึงว่าเราบำรุงเนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นแน่นอนก็คือในเรื่องของการวิ่งเนี่ยเพิ่มแน่นอนกับในเรื่องของตัวจำนวนสเปิร์มหรือว่า concentration เนี่ยเพิ่มแน่นอน คราวนี้พอจำนวนตัวสเปิร์มมันมากขึ้นหรือว่าการหลั่งมันมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเจอตัวที่ปกติก็จะมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของ motility หรือว่าในเรื่องของการวิ่งอันนี้คือ confirm ว่าเพิ่มขึ้นได้ ถ้าเราบำรุง 3 เดือนแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็กินอาหารบำรุงวิตามินบำรุงที่ตรงจุดเนี่ย motility ขึ้นได้จนผ่านเกณฑ์อันนี้ครูก็เจอมาเยอะ
ก้อยคะ แล้วถ้าหนูอยากให้การเคลื่อนที่ของสเปิร์มมันดีขึ้นนะคะ ต้องกินอะไรบ้าง
โอเค ในเรื่องของการเพิ่ม motility นะ ที่เดี๋ยวคลิปหน้าอัดให้ 1 คลิปค่ะ ติดตามสาระความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากและการเตรียมตัวตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพได้ที่ BabyandMom.co.th ค่ะ